สมาธิตื้นคืออะไรสมาธิตื้นคือสมาธิที่เราใช้
ประโยชน์ของสมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมก็คือสมาธิตื้นนะคะ
ใน ชีวิตประจำวันของเราเองนะครับ
ใช้ในชีวิตประจำวันวิทยากรโดยคุณทวีศักดิ์
การที่เราทำขนม
นาคดี
การที่เราทำขนมห่อขนม เราต้องใช้สมาธิไหมครับ ใช้นี่เขาเรียกสมาธิตื้นใช้เป็นสมาธิที่ใช้ในการ
สมาธิตื้นและสมาธิ
ดำรงชีวิตประจำวันนะครับ
ในชีวิตประจำวันคือการเดินจงกรมนะคะ
เวลาเราเดินกลับบ้านเนี่ยเราต้องใช้สมาธิไหมครับ ใช้
วิทยากรโดยคุณทวีศักดิ์
ถ้าเดินไม่มีสมาธิเดี๋ยวเหม่อลอยเดี๋ยวรถชน
นาคดี
ใช่ไหม เลยบ้านอีก
โครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางกายและใจผู้สูงอายุชุมชนตะโดะนะคะ
นะครับ นี่ออกจากบ้านลืมกุญแจ บางทีลืมแว่นตา อันนี้เป็นสมาธิตื้นทั้งสิ้นนะครับ วิธีที่ จะรักษาสมาธิให้อยู่กับตัวได้นานๆทำได้โดยการเดินจงกรมนะครับส่งเสริมให้เรามีสมาธิตื้นที่แข็งแรงนะครับ เราจะปฏิบัติในเฟสถัดไปคือการนั่งสมาธินะครับ ผมนั่งด้วย
ต่อจากเดินจงกรมก็จะเป็นการนั่งสมาธินะคะ
ท่านพนมมือนะครับเราจะ กล่าวคำอธิษฐานก่อนการนั่งสมาธิ ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธ พุทโธ เอามือลงนะครับแล้วก็หลับตากำหนดคำบริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ถึงเวลาที่ผมกำหนดนะครับ